สวัสดีจ้าแม่สินจ้าสวัสดีเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ทุกคนช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ มาตามกันต่อนะคะว่าทิศทางแนวโน้มราคาทองคำนะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาตามกันต่อเลยนะคะ ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องในระดับสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ ซึ่งได้รับปัจจัยหนุนนะคะมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จากข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ถึงแม้ว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะคะ แต่ จี ดี พี ของสหรัฐยังคงขยายตัวน้อยกว่าคาดในไตรมาสที่สอง ส่งผลให้เกิดการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือเฟดจะยังคงนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไป นอกจากนี้นะคะ เฟดยังส่งสัญญาณไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาช่วยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาทองคำไต่ระดับขึ้นต่อเนื่อง จับตาความเคลื่อนไหวของราคา หากยังรักษาระดับเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ดอลลาร์ได้ แสดงถึงแรงซื้อนะคะที่ยังคงแข็งแกร่งมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สามสิบ นะคะ ซึ่งมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวนะคะ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะของวันที่ สามสิบ ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อย บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะ และยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ